อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่เกิดขึ้นค่ะอันนี้เมื่อสักครู่เปิดบริการท่องเที่ยวของ Gen Z
ครับ
เมื่อกี้ดูอยู่นะมี Gen Z ไหม อาจจะหมายถึงเราที่แบบจะต้องตามรอยใช่ไหมแต่อันนี้เป็นน้องๆ
<laughs> อาจจะหมายถึงเราใช่ไหมครับ
Gen Z จริงๆนะคะที่ไปจัดกิจกรรมนะคะอยู่ที่ค่ายศรีราชเดโชชัยจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับผม
คณะอาจารย์และนักศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดกิจกรรมวาดภาพสื่อการเรียนรู้บนผนังห้องเรียนนะคะที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนค่ายศรีราชเดโชชัยค่ะ กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดจัดกิจกรรมเขียนภาพสื่อการเรียนรู้บนผนังห้องเรียนภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนค่ายศรีหราชเดโชชัยเพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านการเรียนรู้จินตนาการและทักษะทางสังคมของเด็กปฐมวัยโดยได้รับความอนุเคราะห์จากคณะอาจารย์และนักศึกษาที่มีจิตอาสาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับการเขียนภาพสื่อการเรียนรู้โดยทางหน่วยนะคะให้การสนับสนุนจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์รวมถึงการสนับสนุนอาหารกลางวันและน้ำดื่มเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของหน่วยในการสนับสนุนการศึกษาและการพัฒนาเด็กปฐมวัยอันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และสังคมในอนาคตที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนค่ายศรีหราชเดโชชัยค่ะ
โดยการใช้ศิลปะและงานฝีมือนะครับกับการส่งเสริมพัฒนาเด็กปฐมวัยเป็นส่วนสำคัญของการศึกษาในช่วงวัยนี้มากๆครับเพราะการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์สามารถที่จะส่งเสริมจินตนาการตามธรรมชาติของเด็กและยังช่วยให้การพัฒนาทักษะชีวิตที่จำเป็นในด้านอื่นๆเกิดขึ้นนะครับกับการพัฒนาของเด็กและความสนุกสนานไปพร้อมๆกันซึ่งเป็นวิธีที่จะช่วยสร้างการโต้ตอบให้กับเด็กๆในการฝึกฝนสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นทักษะการเคลื่อนไหวการใช้ความสามารถในการแก้ปัญหาอีกทั้งการเล่นนะครับโดยการใช้ประสาทสัมผัสอาจจะเป็นกิจกรรมใดๆก็ตามครับที่จะช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัสของเด็กไม่ว่าจะเป็นทั้งกลิ่นรสสัมผัสเสียงหรือแม้กระทั่งการมองเห็นครับเมื่อรวมการเล่นประสาทสัมผัสเข้ากับกิจกรรมทางศิลปะแล้วเด็กๆจะสามารถสัมผัสกับพื้นผิวกลิ่นเสียงและสถานการณ์ใหม่ๆนะครับโดยไม่มีความคาดหวังใดๆมาก่อนกิจกรรมเหล่านี้ครับจึงจะทำให้เด็กสามารถที่จะพัฒนาการเชื่อมโยงเชิงบวกกับวัสดุต่างๆและข้อมูลทางประสาทสัมผัสใหม่ๆได้อย่างเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อืมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ ไม่ใช่แค่น้องๆหนูๆนะคะที่เป็นเด็กปฐมวัยในศูนย์เด็กเล็กนี้แล้วนะคะที่จะได้โอ้น่าจะเปิดเข้ามาแล้วก็จะเจอสื่อการเรียนรู้ที่แบบทั้งน่ารักนะคะแล้วก็มีความรู้ด้วยอย่างเมื่อสักครู่เห็นมีแบบตัวอย่างเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ
ครับผม ใช่ครับ อา
นะคะมีตัวเลขนะคะให้เด็กๆได้ฝึกนับจำนวนนะคะแต่ว่าที่สำคัญคือน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ใช่ ครับผม
ก็จะได้ภูมิใจนะคะว่าเราได้มาจิตอาสาทำเรื่องดีๆแบบนี้ให้กับน้องๆเยาวชนค่ะ
ถูกต้องครับต้องบอกว่าอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่ก็จะมีทั้งกิจกรรมที่ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กรวมถึง บี บี แอล ด้วยอันนี้ก็สำคัญมากๆที่จะช่วยส่งเสริมเด็กในช่วงปฐมวัยนะครับ
ค่ะ